กาศช่วงเช้า คนมาทำบุญ รถหลายๆ มื้อนี้ ฝนก็ตกนั่นเด้ กำลังสิย่างมาใส่บาตรอยู่ข้างนอกวัด ใส่บาตรแล้วกำลังเข้ามาในวัด เพราะนั้นรถจนว่าอันนั้น มื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสาก คนเลยหลายคัก ฝนก็ตกริน ตอนนี้ฝนตกริน เราก็มาคือเก่าล่ะ ก็มาทำบุญเนาะ วันบุญข้าวสาก ร่วมกันมาทำบุญที่วัดป่ากกสะทอน วัดดองในช่วงเข้าพรรษาก็มาทุกวันพระใหญ่ ว่าบ้านก็ห่างจากนี่ 7-8 กิโล มาแล้วรถยาวเหยียดเลยเด้ รถยาวเหยียดเลยจ้า แล้วก็มาทำบุญ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บรรยากาศวิวสวยงามเลย ในวัด บริเวณวัด เปียกเบิดละมื้อนี้ <laughs> ฝนตกริน ฝนตกรินศาลา ก็ไปทางในศาลา นี่ศาลาวัด หัวเปียกเบิดละ บ่ได้เอาหมวกมาใส่ ต้องย่างก็ต้องได้ระวัง ย้านมื่นย้านหยัง บ่ได้เอากังห่มมาคือเพิ่น ใส่แต่เสื้อกันฝนมา อยู่ข้างนอก ยังบ่ได้เข้าไปทางในศาลา บริเวณโดยรอบ โอ้ ฝนตกหัวเปียกไปเลย
มันหล่นไหลไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ
ได้เอาถุงมาซุบหัว หัวเปียกพอดีเลย <laughs> เปียกเบิด ได้เอากังห่มมานำ กำลังไปศาลา รถจอดทางข้างนอกก็หลาย จอดเป็นแถวยาวเลย ข้างในก็ได้ ข้างนอกก็หลาย รถมื้อนี้คนหลาย วันนี้เป็นบุญข้าวสากจ้า คนก็เลยเยอะมากเลย รถยาวเหยียดเลย รถหลาย วันบุญข้าวสาก ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า